มันไม่เห็นเรา มันไม่เห็นเรา แต่เดี๋ยวมันจะเดินมาตรงนี้ วันที่สาม ของการกินเนื้อหมี นี่ไง ถือขวานไม่วางเลยสินะ เฮ้ย เอาไงกับไอ้เจ้าเนื้อนี่ดี ผมกินไปหมดแล้วสี่ชิ้นใช่ไหม เอ๊ะ ยังเด็ก อยู่ในบ้านฮะ โอเค เลือดผมไม่ออกแล้ว ลืมถังน้ำมันไว้ ถังไหน นี่ ลืมไว้ถังนี้ครับ อืม ของสปอนใหม่ใช่ไหมนี่ เยี่ยม ขนนกเหรอ ไปทำลูกธนูฮะ โอเค เก็บอะไรได้เก็บไปเลย เราจะสู้พวกโจรเลยไหม เพราะเราต้องช่วยเพื่อนออกมา เพื่อนเราเป็น โดนจับไปอะครับ เป็นตัวประกัน เอ๊ะ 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 เบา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  ยังครับ ยังไม่สู้ฮะ เราไม่มีปืน ขอขับข้ามไปเฉยๆได้ไหม เซฟก่อนดีกันเหนียว อุ้ย เดี๋ยวรถพัง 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 เสียเลือดด้วยกู ไปกันต่อฮะ อย่าไปยุ่งกับ พวกโจรเลย ตอนนี้ยังไม่มีของ เรายังไม่มีของจะสู้นะครับ เอามา ของกงของกินเอามาให้หมด มีอะไรเท่าไหร่เอามาให้หมด อันนี้มันเป็นรถประกอบฉากใช่ไหม ยังไม่สนใจแล้วกัน ขอไปดูบ้านเมื่อกี้ก่อน แน่ๆบ้านที่มีซอมบี้อยู่ ต้องขับดิด อุ๊ย ตรงนี้ก็มีบ้าน โอ้ สองหลังเลย สู้มันเลยฮะ รออะไร มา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  เออ โดนสักที เออ เฮ้ย สเต็ปนี้ใช้ได้ อีกตัวนึง มา เฝ้าอะไรกันอยู่ เฮ้ย โดนไม้ เฮ้ย สเต็ปนี้เอาเรื่องว่ะ โอ้โห ให้เกลือด้วย ดีใจดีไหมเนี่ย เอาไปทำอะไรวะเกลือ เฮ้ย ผมกินอันนี้ก่อน เฮ้ย ช่องจะได้ว่างครับ กินให้หมดเลยก็ได้มั้งเนี่ย เอ๊ะ อืม เอาว่ะ ไหนพวกท่านเฝ้าอะไรกันอยู่ ใช้โครบาร์ได้ฮะ กด V Proceed ปึ๊บ อ้าว ไม้เบสบอลอ่ะ ที่จริงไม้เบสบอลนี่จะ มันจะตีเร็วกว่าไอ้นี่ปะ ผมเอามาแทนพั่วนะฮะ พั่วจะพังแล้ว ใช้ได้ อุ้ย ของดี โอเค มันมีตรงนี้อีกฮะ เดี๋ยววิ่งมาก็ได้ อยู่หลังบ้านของพวก กลุ่มโจรใช่ไหม เป็นแคมป์นะฮะ โอ้ย เศษผ้าไม่ได้มานานแล้ว อ่า โค้กกระป๋องก็ไม่ได้เห็นมานานแล้วเหมือนกัน เพิ่งกินกระป๋องสุดท้ายหมดไป โอ้โห เศษผ้าเพียบเลยฮะ เดี๋ยวเช็คปืนก่อน ได้เพิ่มไหมไม่ได้นะ โอ้โห แย่จุง ขวานอีกแล้วเหรอ เบอร์รี่ โอเค กลับ ไปบ้านหลังนู้นนะ มีซอมบี้หรือเปล่าวะ น่าจะมีแน่เลยอะ โอ้โห ตรงนู้นก็มีอีก อ่า หมู่บ้านอย่างดี มีหนึ่งตัว โอ้ บ้านทรงเดียวกันเลยฮะ เฮ้ย หลอมดิ เฮ้ย มันมันสบายจังวะ ตีสบายเกิน อุ้ย หนังสัตว์ด้วย ล็อกอีกแล้วเหรอ ชิบ ไหนซ่อนอะไรไว้ ค้อน แค่เนี้ยนะ โอ้โห เฮ้ย ได้ยาว่ะ ยาเพียบเลย ไหน หลังประตูมีอะไร ไม่มีอะไรแล้ว อุ้ย ตรงนั้นมีท่าเรือด้วย น่าสนใจฮะ มีอะไรไหมเนี่ย ไม่เห็นจะมีอะไรเลย เดี๋ยวก่อน ขึ้นบ้านไม่ได้ บันไดไม่มี มันสร้างบันไดไม่เสร็จ เอาว่ะ ทุกคน ผมขึ้นบ้านไม่ได้ เอาได้ว่ะ <laughs> นึกว่าจะไม่ได้เสียแล้ว ขโมย ขโมยของ ขโมย ขโมย ไม่มี ไม่มีซอมบี้ สบายเลยทีนี้ โห ไอห้องนี้มันจะล็อกทุกครั้งเลยนี่หว่า หุย กล่องอะไรวะ มีด แค่เนี้ยนะ โถ่เอ้ย เหมือนจะหิ้วไปได้ด้วยนะ แต่ผมไม่เอาไปอ่ะ มันเหมือนเอาใส่รถไม่ได้อ่ะ ช่างมันเถอะ มันแค่สองช่องเอง ใหญ่จริง ใหญ่จริง หลังใหญ่จริง ตรงนู้น ด้านหน้าก็ โอ้โห รถเพียบเลย ถนนที่เรามานี่หว่า ข้างหน้า เอ้า นี่เราทำเป็นบ้านเราได้เลยนะเนี่ย หลังเบ้อเร่อเลยอ่ะ location ใช้ได้เลยนะฮะ save เป็นบ้านเราเลยแล้วกัน ยึดยึด ยึดครับ เมค <laughs> มีสองชั้นด้วย เอาว่า บ้านว่างๆเปล่าๆครับ ไหนขอสำรวจชั้นสองหน่อยสิ โอ้นี่ห้องนอนเราหรือเปล่า เดี๋ยวต้องไปดูห้องอื่นๆด้วยฮะ โอ้โห โอ้โหละเอียดจริงๆละเอียดมาก อ่ายึดของไว้ก่อนอุ๊ยไอ้ตรงนี้มีสองห้อง นี่มันห้องผู้หญิงเหรอ อืมสองห้องนี้ต้องเป็นห้องเพื่อนเราครับ ส่วนนี้เป็นห้องเราไอ้เพราะมันมีเฟอร์เฟอร์มันครับไอ้หลังนู้นมันเป็นที่จอดรถปะ เฮ้ยใช่ ที่จอดรถและรถหนึ่งคันเอา สบายเลยทีนี้มีรถสำรองครับเอาไว้เดี๋ยวค่อยประกอบเนาะ สบายแล้วผม มีทั้งบ้านทั้งรถนี่ไงที่จอดรถ ไง เอารถเข้ามาจอดในนี้ฮะแล้วก็ ทำเป็นที่เขาเรียกว่า เอาโต๊ะคราฟหรืออะไรอย่างเงี้ยมาตั้งนะโอ้โห มันดีจริงๆเนี่ย มีชิงช้ามีสไลเดอร์ มีน้ำประปาเฮ้ยปีนได้ด้วยเหรอวะ ขึ้นไปเช็คอะไรอะไรหน่อยสิ เอ ขึ้นมาทำไมเนาะ เฮ้ย เอาไว้ส่องซอมบี้เหรอ ไปฟาร์มของต่อหรือว่าเราไปเอาของมาย้ายบ้านดีฟละน้ำมันยังสิบสี่ลิตรอยู่หรอทำไมมันประหยัดจังเลยอ่ะ ตรงนี้ออกได้ไหม ไปขนของที่บ้านเก่ากันครับผม เอ้ยอันนี้มันเป็นค่ายเหรอ เซฟซะหน่อย มันเป็นค่ายทหารเหรอเฮ้ย เอาว่า คนดีไหมเนี่ยคนดีไหมค่ายทหารนี้ อุ้ย โหอยู่ดีก็ได้ถังน้ำมัน เยี่ยมเลย โอ้ยมีน้ำมันอยู่ด้วย ดูสิครับ โอ้โห ถังนี้เพียบ มีคนไหมน่ะ น่ากลัวจุงเบย เดี๋ยวเราเคลียร์พวกรถด้านนอกนี่ก่อน แต่ ด้วยความสงสัยใครรู้ขอเข้ามาดูหน่อยเถอะ อ่า นี่ไง ล้อรถ อ่าฮะ เฮ้ย เครื่องอะไรวะ ง่า ดูดีดูดี เป็นเหมือนบังเกอร์อะ ดูซิมีอะไรขยับไหม มันช่างน่ากลัวพิลึก อุ้ย น้ำมันอันนี้มันเติมได้ไหมอ่ะ ไม่น่าได้ใช่ไหม ฟาร์มต่อไป ไม่ย่อท้อ ของย้ายบ้านเดี๋ยวเราไปเอาทีหลังได้ เฮ้ย ของมันไม่หนีไปไหน โอ้โห ลูกปืน เก้ามมไหม โอ้ย เป็นเก้าลูกแล้วฮะ อืมวิกระเป๋า นี่แหละที่ตามหามานอน ว้าว เลิศมากเลยจ้ะ มันปีนได้ด้วยนี่หว่า เจ๋งว่ะ ระเบิดมืออีกแล้ว อันนี้ Grenade Fragment อันนี้ Hand Grenade อ๋อ อันนี้ไว้คราฟเหรอ มันใช้ไม่ได้ใช่ไหม แต่อันนี้ใช้ได้เลย โอเค โอ้โห เกือบเต็ม เฮ้ย อันนี้มันยกไปได้ด้วยอ่ะ กล่องหก กล่องสิบช่อง มันควรยกเหรอ อ่ะ โยนทิ้งเฉย ไม่สนใจฮะ กล่องก็กล่องสิเราสร้างเองได้ เอาว่า นี่ไงตู้ปืน อ่ะ ไรเฟิลแอมโม ผมว่าผมยกอันนี้ไปดีกว่าฮะปึ๊บ บ้านเรามันต้องใช้แบบนี้ นี่ ตรงนี้มันสุดแล้วเหรอเอ้ย อะไรอ่ะ ห้องน้ำเหรอ ส้วมหลุมเหรอ โอ้โหเฮ้ย มีพัดลมด้วย อยากได้ อยากได้พัดลม รถประกอบฉากอีกแล้วอ่ะ พัดลมอีกแล้ว เฮ้ยหมวกกันน็อกว้าวได้ปืนแล้วฮะ เป็น shotgun หรือเปล่า shotgun แน่ๆเลย แต่ว่าอยู่ที่กล่องตรงนู้นน่าจะมีลูกกระสุนอยู่นะกล่องที่ผมเก็บของไว้อะ นี่ป่ะ อ๋อใช่ลูกกระสุน shotgun จริงด้วย reload เลยอุ้ยนี่ไงเครื่องยนต์โอ้โห โอ้โหอยู่บนรถเข็น เก็บไว้อย่างดีและถังน้ำมันอีก แอนไม้ขีดไฟแม่ ของฟูค่ายนี้ ของฟูจริงหมวกกันน็อก นี่ เออป้องกันไหมป้องกันไหม ไม่รู้ฮะ ไม่ไม่รู้ว่าป้องกันหรือเปล่าแต่มันขึ้นคำว่ากูดนี่แหละถือว่าดี เอไม่มีอะไรหรอก โอเคฮะครบถ้วน กลับกันดีกว่า ใส่อะไรได้อีกฮะ ถุงมือทิ้งไปสิครับถือมาทำไมล่ะฮะ ชื่อ เออแบบนี้สิเรียกว่าเข้ามุม ฝากของไว้ก่อนละกันของเต็มว่ะเพื่อนโอ้โหเครื่องยนต์เน่าว่ะ เดี๋ยวเอาล้อกับเครื่องยนต์ไปใส่ก่อนแล้วนะฮะ หรือว่าเราจะเอากล่องเล็กไปด้วยดีวะ กล่องเล็กก็ดีนะผมว่าดูดิ จะได้ไม่ต้องคาบอะไรเยอะแยะกล่องเล็กสวยดีด้วย แล้วในตัวผมมีน้ำหรือเปล่าหรอไม่มีเลย ต้องไปเอาน้ำกระป๋องกินก่อนฮะ อันนี้เลยแล้วกัน อ๋อสตามิน่าเสริมขึ้นมาเร็วหน่อย ไปขับรถไปเอาของที่บ้านกันดีกว่า อุ้ย โอ้ยเป้าเล็งอย่างนี้ดี สี่นัด สี่นัดกับปืนพกแปดนัดสู้ได้ปะวะ เซฟก่อน สู้ได้ป่าไม่เลยแต่เซฟกัน เพราะเราต้องไปเอาเพื่อนมาอยู่กับเราให้ได้ เฮ้ย มันจะยิง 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 เอาเหรอ จะเอาเหรอ ได้ จัดให้ จะเอาใช่ไหม ตอนกลางวันนี่แหละถนัดเลยยิงปืนน่ะ มันไม่เห็นเรา มันไม่เห็นเรา แต่เดี๋ยวมันจะเดินมาตรงนี้ เรียบร้อยครับ สามตัว หมดไหมล่ะ โอ้ยได้ปืนเต็มเลย รูทของอีกต่างหาก เฮ้ย บล็อกโคลี่ว่ะ เอามาเคี้ยวเล่นเหรอครับ บล็อกโคลี่ แม่ลูกปืนเอามามา Broken Assault Rifle ปืนพังอ่ะ เป็น Crafting Material นะฮะ เอาไว้คราฟปืนได้ ไม่เป็นไรเราเอา เอ็ม โฟร์ มาฮะ ของดี ฟึบ ชึบ ไอ้แน่นอน นี่ รีโหลดเลย มีใครให้เราช่วยเหลืออยู่ในนั้น ใช่ไหม ต้องมีเพื่อนของเราอยู่ในนี้แน่นอน <laughs> โอ้ ตู้อีกแล้ว อยากได้ตู้ อยากได้ตู้จุงเบย สิบนาทีเลยเหรอ โห นับยาก อุ้ย ช็อตกันอีกแล้วกับกระสุนนะฮะ ปัญหาคือตอนนี้ผมของเต็ม ต้องมีเพื่อนอยู่ในนี้ เอ้ย นี่ไง กระเป๋าอัปเกรด สามช่องเลย เอาว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า เอาอันนี้มาแล้วก็ ถือแล้วก็รีโหลดก่อนฟึบ โอเคแล้วก็จะมีช่องเพิ่มขึ้นมานะฮะแบบนี้ กิ่งไม้ก็ทิ้งไปสิครับ แล้วก็อันนี้เพื่อนเราแน่นอน ต้องเป็นเพื่อนเราแน่นอนครับ เพื่อนเราไม่ได้อยู่ที่นี่ฟละ เซ็งเลย หรือว่าอยู่ในกล่องนี้วะ ไม่นะ อ้าว ขนของไปไว้ที่บ้านซะหน่อย ของก็จะเต็มอยู่แล้วนะบ้านเราเนี่ย อ่าขนของเข้าบ้านฮะ ชึบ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  อาหารอาหารเอามาก่อนเลย น้ำมันมันสิบสี่ลิตรเท่าเดิมตลอดเลยว่ะ ขับประหยัดขนาดนั้นเลย ยี่สิบเอ็ดต่อ ส่วนอันนี้เน่ายัง ไม่ติด เออ แล้วก็เก็บของใส่รถกันดีกว่า Workbench ทิ้งไว้นี่แหละไกลเหลือเกินอ่ะ ชิมิ ไกล อุ้ยลวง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  ใส่หลังรถเลย ไหน อย่างเยอะ ได้ยัง ถังเทป เทปเอามาทำอะไรวะ กด move ได้ด้วยเหรอมันจะล่วงไหมเนี่ย เหมือนจะเต็มเรียบร้อย เบิร์นว่ะเฮ้ยเวลดันว่ะ Well done well done โอเค เก็บของครับ เนื้อ well done ไง อันนี้ burn อันนี้ well done ต้องกินอย่างนี้ เขาต้องกินอย่างนี้กัน นี่ เนื้อ well done eat ปึ๊บ อิ่ม อิ่มและหิวน้ำด้วยเอ้ย น้ำอยู่ในรถเฟ้ย คุยน้ำหมดแล้วจะไปเติมที่ไหนแล้วทีนี้ อันนี้ไฟยังไม่ดับช่างมัน ย้ายบ้านกันเถอะเรา นี่ตู้ขโมยมา ตู้ขโมยมาเอาเข้าบ้านสิครับ ตั้งเรียงกันไปเลย ใช้ได้ใช้ได้ เอา อ่า นี่ที่เก็บของมันเก็บไปก่อนนะฮะ สกงสแครป ล่วง ของไม่ครบหรอวะ อ๋อขาดค้อนโถ่เอ้ย ค้อนเหรอ แหมเครื่องมือช่างอยู่ที่นี่เฟ้ย เฮ้ยเตียงอย่างสวย โมเดิร์น ไง ซิงเกิล อ้าว อ่าควรจะเป็นอย่างนี้มากกว่า ทีวีก็ติดตรงนู้นนะ โอเค เดี๋ยวค่อยสร้างให้เพื่อนทีหลังแล้วกันนะ เดี๋ยวของหมด โอเค อุ้ย ต่อไปเราก็จะทำตู้เก็บของนะครับ อ่า มันอยู่ในหมวดหมู่ของ เฟอร์นิเจอร์สีเขียว ของหมดไหมอ่าสครับหมดจนได้ อย่างที่คิดไว้เลยอ่ะเก็บก่อนแล้วกันฮะ วิเต็มเลย ได้ของดีๆทั้งนั้น โอเคเสียเลือดไม่เท่าไหร่ อุ้ยแลกแลกกัน โอ้โหโปเตโต้ล้วนๆของเต็มอีก